ฝึกให้เป็นเด่นคุณธรรม นำชุมชน วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร วิทยาลัยแห่งนี้ยึดมั่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน ด้านการพัฒนาผู้เรียนและพัฒนาบุคลากร และยังมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี และเป็นเลิศด้านนวัตกรรม ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และสังคมที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับหลักสูตรที่เปิดสอนมีด้วยกันใน 3 หลักสูตร ทั้งหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาพาณิชยกรรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ประเภทวิชาอุตสาหกรรม ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ และยังมีโครงการต่างๆ อีกมากมาย เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้ฝึกฝีมือ และยังเป็นการตอบแทนชุมชน รวมทั้งผลงานที่เกิดจากการฝึกฝนเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาก็ยังมีอีกมากมาย อีกทั้งสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่สร้างชื่อเสียงสู่วิทยาลัย เท่านี้ก็คงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ถึงคุณภาพมาตรฐานของการบริหารจัดการ และความมุ่งมั่นที่จะเป็นหนึ่งของวิทยาลัยแห่งนี้ วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร ประตูสู่อนาคตที่สดใส เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้จบแล้วไม่งานทำ